หรือวันพระหรือถ้าเราไปงานศพเราไปทานของงานศพก็จะแย่มาก เข้าใจไหมครับ อาการนี้คืออย่าไปงานศพ
เดินสมมติไปวัดเดินผ่านไปได้ไหม
ให้ คือเอาง่ายๆละเจ๊เมื่อ จุดจีนน่ะเจ๊กินของเส้นไหว้เจ๊ก็ทรมานแล้ว แดกไม่ได้เลยเพราะของเส้นไหว้อะทรมานแต่เมื่อหายแล้วก็สามารถกินได้ปกติ เข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
ก็คือช่วงนี้ช่วงที่กินยาเนี่ยอย่าไปงานศพอย่ากินของงานศพก็เขียนหน้าบ้านว่าอย่าเพิ่งตายกันแล้วกันช่วงนี้กูไม่ว่าง
ไม่ใช่สมมติว่าเราไปวัดสวดมนต์นี่เราผ่านศพผ่านหน้าไปได้ไหม
แล้วจะไปสวดมนต์ที่วัดทำไมเราไม่สวดที่บ้านให้ผัวฟังบ้างล่ะ
ที่บ้านก็สวด
เราก็สวดที่บ้านเรานั่นแหละที่วัดเป็นที่หน้าที่ของพระ
เขาทำวัดเย็นไงโยมเขาสวดกัน
แล้วก็สวดที่บ้านเราดี
<laughs> ที่บ้านก็สวดแต่เย็นก็ทำวัดทุกวัน
แล้วทำวัดทำไมให้เป็นกรรมกรเราต้องทำวัดอ่ะ
ไม่เขามีทุกวันเขาไม่เขาไปกันทุกวันไงเขาเป็นเนี่ย
ถามว่าเป็นกรรมกรใช่ไหมต้องทำวัดเนี่ยเราเป็นกรรมกรใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็เขาทำอย่างนี้อยู่ตั้งนานแล้ว
คือเจ๊ช่วงที่ให้ตรงนี้ให้หายก่อนเจ๊ขึ้นไปทีหลังให้ร่างกายหายดีก่อน
อืม เขาบอกให้ไปตุนหายก่อน
ไม่งั้นมันก็กลับไปทรมานเจ๊
อืม อืมนั่นแหละ
ทำไมถึงดื้อขนาดนี้วะ ผัวมาด้วยป่ะเนี่ย
อืม ไม่มาค่ะ
ผัวไม่มาด้วย
อืม
หาหลัง จะถามผมว่าให้ตบเผื่อด้วยหรือเปล่า
จะอัดไว้ให้ลุงดอนดูนะ
อันนั้นต้องแรงรีดขัง
อย่าทำอย่าทำ
เหยียดขาเหยียดขา
ทำประตู
เหยียดขาไปอืม
เฮ้ยเจ๊เรื่องจริงเนี่ยไม่อันนี้คือไม่ได้แซวนะ
อีกแล้วอีกแล้วอีกจะไปนั่นก็สิ
มองแฟนเครียด จริงๆโอ้ยดูดีมากเลยอ่ะ สามีเจ๊ดูดีมากนะก้มๆเจ๊ก้ม มันชาตรงไหนพี่มันปวดหัว ถ้าปวดหัวนะพี่ทำแบบนี้ครอบครับ เนี่ย
นอนเลย
พี่หายจริง
เนี่ยนอนเลย
พี่หายจริง
เนี่ยหายแล้วเนี่ยทำแล้ว
คือเอาง่ายเจ๊ถ้าเจ๊ใส่เสื้อนอนเจ๊หลับสบายเลยเสื้อแบบนี้ถ้าใส่นอนปั๊บ
น้อยนอนกับหมอปลาทุกวันเลย
นอนโล่งเลย
นอนกับหมอปลา
อย่าแก้ผ้านะแก้ผ้าปั้มนะ เจ๊ซื้อถ้าใส่เสื้อนอนเนี่ย
จริง
โล่งเลยคือเมียผมเนี่ยถ้าวันไหนแกแบบว่าแกครั่นเนื้อครั่นตัวแกอยู่เนี่ยจับใส่เสื้อแล้วเจ๊เฮ้ยนอนหลับคือไม่
ไม่โอ้
อึกอักอะ แม้กับผมเองอะ ผมบางทีผมต้องใส่เสื้อตัวเองนอนอะมันเหมือนหลับลึกไปเลยอะตื่นมาไม่เพลียเลยอะแปลกมาก
บางทีไม่ใส่นะหมอปลาอุ้ยไม่เอาใส่ดีกว่า
แต่อย่าไปใส่พวกไปสำนักนะหรือว่าเจอไอ้โถเละตอนนี้มันไส้แบบนี้
ใครบอกบีฟักโกดค่ะ
ไอ้พวกเหี้ยนะปัญญาอ่อน มันไส้
นี่
มันไส้ <laughs> ตอนนี้บีฟักโกดกำลังตีหมอปลาไอ้เข้าไปด่า
ไม่ใช่ไอบีไม่ใช่ไอบี
เอาเหรอ
ไอ้นัท
ไอบีด้วยค่ะเข้าไปในเพจไอบีด้วยไอบีมันกำลัง
โอ้ปล่อยไปเถอะ มีหาอะไรพวกนี้
แต่ผมจะไปสวนมนต์นี่
ไอ้นัทก็ตัวร้ายปากหวานก้นเปรี้ยว
ตอนเย็นจะไปอยู่
เหยียดเท้า
ไปทุกวันเลย
ถ้ากลัวมันคงไม่ด่าหรอกเจ๊กลัวอะไรมั้ย
อืม
ทีหลังเผื่อเจ๊
หาย
ไป
ไป
เร็ว
ไป
ไปด้วย
ไปด้วยไปเถอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยายน้อยก่อน ยายน้อยอีกแล้ว
เจ๊ทำอาชีพอะไรอยู่
เดี๋ยวนะ
ทำผมครับ
ก็สมสวยด้วยกัน
อ๋อ เหยียดเท้า แล้วทำไมไม่ให้สามีเลี้ยงกันวะ ฮะ
สามีไม่รวย
ก็หาผัวใหม่ดิเจ๊เรายังหน้าตาดีๆอยู่อ่ะเออ
อ่ะ <laughs> คุณอ๋อย
แล้ว คุณนายมาใกล้
คุณอ๋อย
แต่งตัวเป็นคุณนายแก่มาแล้วเนี่ย ผม
<laughs>
โอเคครับ
มั่งขอมั่งนะแต่ผ่าหลังจะทำไงอ่ะได้ไหม
มาเจ๊มา ตบหัวไง
อุตส่าห์ใส่ไม่ออกเลยเนี่ย ไปกับหมอปลาตลอดเลย
ไม่แปดเองเมื่อกี้เปียแปดนะอันนี้10นะ นับ
ก็บอก
เจ๊ผ่าตรงไหนมา
ผ่าหลังค่ะเป็นหมอรองหูทับเส้นค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้ตบหลัง
มันตกแทงแล้ว
โอเคครับ
กดเลยนะกดแล้วนะ
หมดแล้ว ยายน้อยแล้วเนี่ยเอาหมดแล้ว
มาแกหายดีแล้วนะแล้วค้าขายดีแล้วนะ
ดีกว่า
แล้ว ก็เลิกเป็นไฟล์เลยนะ
เอา
ยังเป็นไฟล์อยู่เหรอ มันโง่มากเลย